สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน On the Way ครับ ตอนนี้อยู่โพนโฮงครับ สปป.ลาวครับโอ้ตรงนี้จะเป็นร้านอะไรเนาะ ร้านเอฟิล์ม ซื้อกับข้าวครับมาคนเดียว คือเป็นตาแซ่บเนี่ย ป้ากินอย่างคือเป็นตาแซ่บแท้
ปิ้งจีน
ฮะ
ปิ้งจีน
ปิ้งจีน บ่
โดย
มันเป็นแบบใด
ปิ้งแล้วคือ
อันไหนคือจีน
ปิ้งสนอง
ฮะ เขาเฮ็ดแบบไหนเอาเขาเฮ็ดแบบไหนเอาบอกให้ฟังดู
ก็เลือกไปสอง
ฮะ
ก็เลือกไปสอง
ชุดละเท่าไหร่
อันขายแนวไม้ละพัน
ไม้ละพัน แล้วเอามาย่าง เอามาย่างแล้วไปจะใส่บาทเลย
ไปทาแจ่ว
ผ้าเกี่ยว
ปิ้งมาละ
<laughs> เอาคือว่าปิ้งจีน เอาลองมึงเอาลองมึงเอาไม้ละพันบ่ เอาลองมึง
เนี่ย
นี่บ่ ไม้ละพัน โอ้ทุกอย่างนี่วะ มีอย่างเนี่ยนี่มีหอยเอาหอยเอา ลองมึงครับ อันนี้คืออย่างเนี่ย
กุ้ง
กุ้ง เอา 5,000เอา มันสิเป็นแบบใดครับมาเมืองครับ ปิ้งจีน แล้วมันมีผักดิผักยังไงบ้างเนี่ย ฮะ ผักนี่
ไม่ละพัน
ผักก็ซื้ออีกอ้าว <laughs> ทุกอย่างนี่ที่ห้อยไว้เนี่ย
นั่นแหละ
เฮ็ดจังไดมันสิเป็นปิ้งจีนถ้ามีแต่แบบนี้เป็นปิ้งจีนบ่นี่
แม่น
เป็นบ่
เป็น
เป็นคือกัน เฮ้ย <laughs> เอาผักนี่เอาไปเฮ็ดจังไดไปย่างคือกันบ่
แม่น
เอา อุ้ยเอาลองเมืองสัน
ตัวนี้สาวตัวนั้นสาว
โอ้ เอาแค่นี้ก็ได้เอา
ชี้เข้ากันหน่อยไหม
เอาลัดคิวได้บ่
ได้ได้
บ่รถมันจอดจังสันนะ แล้วมันมีอหย่างเนี่ยตรงนี้มาเว้าให้ฟังดู ตัวนี้อหย่างเนี่ย ฮะ
เป็นยำ
เป็นยำ เอาตัวนั้นมายำได้บ่
ได้
เออ อันนี้คือสีเสียบอยู่อันนี้อหย่างเนี่ย เออบ้านนี้
ฝันยังไม่ปะ
ถ้ายำนี่เขาคิดอีกบ่
ฮะ
เขาคิดราคาอีกราคาหนึ่งบ่
เออขีดไล่เป็นขีดขีด6,000
ไล่เป็นขีด อุ้ย ถ้าเจ้าว่าเรื่องอย่างกันเรื่องโควิดบ่ <laughs> ย่านก็บ่ได้ขายเนาะ โอ้ โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้มีแต่อีหยังนี่เขาเอิ้นอีหยังนี่
อันนั้นอันเดียวก็ตา
น่าแม่ค้าก็บ่ฮู้ชื่อบาดนี้
ปลาป่น
เอ๊ะลูกอันนั้นแล้วลูกอยากออก
เสียบใส่ย่าแล้ว
เป็นขีดโอ้ยเอายำชุดหนึ่งเอา เอามาใส่นี่แล้วเขาไปสั่งบ่
เออเอาคือสิไป
เสียบไฟแน่
โอ้เพิ่นย่านบ่เนี่ย เอา
ก็ยืนเสียบไฟแล้วแม่
ลองมึง เอาลองมึงตัวนี้ เอาร่วมกันเลยแม่นบ่นี่
แม่ เห็นเนี่ย
6,000เอาร่วมกันเลยเอาย่ำเลยบาทนี่ เอาข้าวเหนียวก่อนเอาเมืองหน้าตาการย่ำ
บ่ ปิ้งอะไร
เอาเมืองวิธีการยำของ อยู่นี่ครับสปป.ลาว เอามีหยังแหน่ใส่หยังแหน่แล้วบอกสูตรดู
บอกบ่ได้
บอกว่าได้บอกว่าได้คอยสิจำเอา <laughs> คอยทายไว้เราคอยจำเอาอันนี้น้ำปลาคอยหู้อยู่ น้ำปลาผงชูรสใส่จักส่วน บอกว่าได้อีก ติดลิขสิทธิ์ติอยู่เล่าสิใส่ผงชูรสสิการใส่ผงชูรสเป็นการติดลิขสิทธิ์ <laughs> บู๊อหย่างตัวนี้
ตัวนี้ซีอิ๊ว
ซะอิวเอาแบบที่ว่าเฮ็ดสุดๆเลยนะ แบบว่า เฮ็ดกินบ้านเจ้าเลย อันนี้เด้
อันนี้น้ำปลา
เอาว่างานบ่แม่น้ำปลาบ่
ตัวนี้ของจีน
บ่ เอามันคือเป็นสีดำๆป่ะนี่
ตัวนี้เด็ก
บ่โอ้ใส่ซีอิ๊วอ๋อ แล้วก็ ตัด โอ้ พวก อันนี้ซุป โอ้บ่ได้กินง่ายหรอก มันเป็นตะย่านเป็นตะกี้เขาเนาะ ไฟดีเนาะ โอ้นี่เพิ่นมาเพิ่นโหเพิ่นเลือกบึบบับบึบบับเลย ข่อยละลังเลอยู่ข่อยบ่ฮู้ว่ามันกินแบบใด <laughs> บรรยากาศช่วงแรงๆครับ ที่โพนโฮงครับ มาบ่มีหมู่มาขั้นเดียว ร้านชื่อมันมีอยู่ร้านนางกระต่ายปิ้งจีนยำจีน จุ่มหม้อดินครับโอ้คือเป็นตาแซ่บแท้จุ่มหม้อดิน โอ้ เอาแล้วหรอบ่ แล้วหรอบ่ โอ้นี่สูตรเพิ่นเฮ็ดแบบนี้โอ้เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้คิดยากเลย โอ้เป็นปิ้งจีนบ่เนาะบ้านนี้มันบ่ได้ใส่ผัก <laughs> เป็นบ่เนาะบาทเนี่ย วันนี้พามาดูสูตรปิ้งจีนครับปิ้งจีนของสปป.ลาวครับ จำสูตรไปเฮ็ดเด้อครับเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่บอกดอกเขาแนมเอาแล้วก็จำแล้วเลย <laughs> นี่เครื่องเพิ่นมีแบบนี้ใส่ซีอิ๊วบ่
อ้าวซีม
เอาบ่ซิมดอก
มาสิวะ
เจ้าคิดว่าแซ่บบ่นี่ ฮะ คิดว่าแซ่บบ่
พอดี ใส่นี่บ่
ฮะ
ใส่โฟมอ่ะ
ใส่ อันนั้นล่ะ เอาอัน จุ่มหม้อดินนี่มีคือกันบ่ หรือบ่
มีแต่ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ด
อ๋อมันต้องนั่งกินอยู่ร้านมันบ่
แม่น
อ๋อ ถ้าจุ่มหม้อดินนี่สุดละเท่าไหร่
เป็นไม้ละพัน
โอเคเฮ็ดเป็นไม้คือกันนี่ก็เอาตัวนี้ไปจุ่มเอา
แม่น
อ๋อ โอ้นึกว่าเป็นจุ่มเนื้อคือบ้านเฮาบ่แม่นครับ เอาเรียบร้อยบ้านคิดค่าเสียหายใส่ของข่อยอยู่ไส จ่ายเงินก่อนครับ มันสิถือกันจะว่างไว้
<laughs> ไม่ได้เรามากินจุ่ม
เมื่อใดเขาเปิดประเทศ
ยังโดน
ฮะ ยังโดนคือว่าจังซั่นประเทศไทยสิเปิดแล้วเด้
ประเทศลาวยาโควิด
บ่ ร้านนางกระต่ายเจ้าซื้อกระต่ายเด้เนาะ
แม่น
โอ้ตลาดนี่ยังตลาดโพนโฮงบ่เนี่ย ขายฮอดเปิดจังโมงฮอดจังโมงเนี่ย
ฮอด11 โมง
ฮอด11 โมง11 โมงนี่คือ5 ทุ่ม
แม่น
โอ้คือขายเด็กอยู่เลยเนี่ย มันมีคนอยู่อ่ะ
มี
โอ้แล้วเปิดเริ่มเปิดจังโมง
เปิด3 โมง
3 โมงคือบ่าย 3
แม่น
ป๊อดมือนึงนี่ขายเบิดบ่นี่นะ
เบิด
โอ
เครื่องหลายกว่านี้
้ เครื่องหลายกว่านี้อันนี้เริ่มสิเบิดแล้วแม่นบ่นี่หรือเอามาเติมเลย
เบิดค่านี้เลย
เบิดแค่นี้ก็คือเก็บห้านเลย
แม่น
บ่ฮอด5 ทุ่มก็อย่า โอ้ โดยขอบใจฝาก FC นะครับมาอุดหนุนเพิ่นเด้อถ้าข้ามประเทศมาได้ <laughs> เดี๋ยวรอพบกับหม้อจุ่มหม้อดินหม้อจุ่มหรือหม้อดิน
หม้อจุ่ม
หม้อจุ่มอ้าวบ้านข่อยคือเอิ้นหม้อดินบ้านนี้เพิ่นเอิ้นหม้อจุ่ม
ไม่ว่า
<laughs> มันสิกลับกันเนาะ ไปครับเดินทางครับบัดนี้ ร้านปิ้งจีนโอ้ พามาดูปิ้งจีนครับวันนี้ครับ มาล่าวะสัน <laughs> ไปครับเดินทางครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ พาเมืองปิ้งจีนครับ ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ